ภาพรวมในการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดนะครับนำโดยบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยหน่วยงานอย่างกอรมนและปปส.ครับปิดล้อมตรวจค้น 2,941 เป้าหมาย 770 เครือข่ายจับกุมผู้ต้องหา 1,960 รายนอกจากนี้นะครับมียาบ้า 11 ล้านเม็ดยาไอซ์กว่า 645 กิโลกรัมและยึดทรัพย์สิน 134 ล้านบาทด้วยกันครับ พาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามภาพรวมในการลุยตรวจค้น 770 เครือข่ายยาเสพติดกันหน่อยนะครับไปกันที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรหรือบิ๊กต่ายรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้แทนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน พร้อมด้วยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ทั้งหมดนี้นะครับร่วมแถลงผลการปิดล้อมตรวจค้นทั่วประเทศแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นผลงานของตำรวจภูธรตั้งแต่ภาค 1 ไปจนถึงภาค 9 นอกจากนี้นะครับยังมีพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมบูรณาการกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีเป้าหมายปิดล้อมตรวจค้น 2,941 จุด 2,941 เป้าหมาย 770 เครือข่ายมีบุคคลตามหมายจับ 125 รายผลการปฏิบัติงานในเบื้องต้นนะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 1,960 รายพร้อมกับยึดของกลางเป็นยาบ้าได้มากกว่า 11,035,400 เม็ดมียาไอซ์ 645.51 กิโลกรัม ยาอี 94 เม็ด เฮโรอีน 2.23 กิโลกรัม เคตามีน 177.47 กิโลกรัม อาวุธปืน 157 กระบอกนอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในเบื้องต้นอีกประมาณกว่า 134 ล้านบาทนั่นเองครับ ทั้งนี้ยังได้มีการแถลงผลการสกัดกั้นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในห้วงเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาโดยสามารถจับกุมได้ 14 เครือข่ายมีผู้ต้องหา 49 คนสามารถยึดยาบ้าได้กว่า 20 ล้านเม็ดนะครับยาไอซ์ 3,410 กิโลกรัมยาอีกว่า 1,000 เม็ดแล้วก็ยึดอายัดทรัพย์สินได้กว่า 20 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์หรือบิ๊กต่ายท่านกล่าวนะครับว่าที่ผ่านมาทางตำรวจได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของผู้ค้ายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ไปจนถึงผู้ค้ารายย่อยโดยจากการสืบสวนและการร้องเรียนจากชาวบ้านปัจจุบันยังพบปัญหายาเสพติดระบาดอยู่ในพื้นที่ชุมชนอีกเยอะเลยทีเดียวครับจึงเป็นสาเหตุที่จะรวบรวมเป้าหมายและเครือข่ายพ่อค้ายาเสพติดและเข้าตรวจค้นในวันนี้นั่นเองครับ ขณะที่พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านกล่าวว่าขอฝากไปยังเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยจากการเข้าไปตรวจค้นและจับกุมยาเสพติดเนื่องจากผู้ค้ามักมีอาวุธร่วมด้วยนอกจากนี้ผลการปฏิบัติงานก็เป็นผลมาจากการนะครับซักถามส่วนหนึ่งและจากการแจ้งเบาะแสของพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งด้วยจึงอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าหากมีเบาะแสก็สามารถร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสมาได้ที่หมายเลข 1599 หรือที่หมายเลข 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
เราได้แถลงผลงาน ให้พี่น้องสื่อมวลชนรับทราบแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาใน1เดือนที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ ปรากฏอยู่ตรงหน้าของพี่น้องสื่อมวลชนก็คือผลงานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดในห้วงตั้งแต่กรกฎาคมถึงสิงหาคมนะครับ ซึ่ง ผลงานที่ เป็นรายใหญ่เลยก็คือด้านขวามือของผม หรือซ้ายมือของพี่น้องสื่อมวลชน นั่นคือการไป จับกุมผู้ต้องหาได้ถึง10คน แล้วก็สามารถที่จะยึด ยาเสพติดหรือไอซ์ได้ถึง1ตันเศษนะครับ ที่กำลังจะลำเลียงลงเรือสปีดโบ๊ท และเราเชื่อว่าคงจะมีการส่งออกนอกประเทศนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจับกุมยาบ้าได้ ยาเสพติดต่างๆได้ที่ปรากฏต่อหน้าท่าน ก็เป็นผลงานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดที่เราต้องชื่นชม แล้วก็ขอบคุณ ผู้ปฏิบัติงานทุกท่าน ทั้งของส่วนของตำรวจเอง นะครับ ปปส.และก็ฝ่ายทหาร แม้กระทั่ง ตามที่ได้แถลงไปผู้ปฏิบัติได้แถลงนั้น พี่น้องสื่อมวลชนจะเห็นว่า นอกจากการปฏิบัติการที่เป็นการสุ่มเสี่ยง ต่ออันตรายของเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย การไล่ติดตามรถยนต์รถจักรยานยนต์ ทั้งในพื้นที่ของเชียงใหม่เชียงราย ทางภาคอีสานบุรีรัมย์ นะครับ แล้วก็จังหวัดต่างๆนั้น ได้นำมาซึ่งการจับกุมผู้ต้องหาและยาเสพติดเป็นจำนวนมากนะครับ รวมทั้งการสืบสวนตรวจสอบที่มีการส่งทางพัสดุ ไปรษณีย์ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของ ศุลกากรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ จนนำมา ซึ่งการจับกุมได้เป็นจำนวนมากทั้งผู้ต้องหาและยาเสพติดครับ ก็ไม่ทราบว่า พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรอยากจะสอบถามไหมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้เห็นถึงการปฏิบัติ แบบเรียลไทม์ การเข้าตรวจค้นจับกุมผู้ค้ารายย่อยด้วยของทุกพื้นที่ ของทุกหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานแห่งชาติครับเชิญครับมีอะไรจะถามไหมครับ นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม ขณะนี้ข้อมูลที่ฝ่ายตำรวจเรามีนะครับปปส.มีเนี่ย ยังไม่พบว่าเราเป็นแหล่งผลิต นะครับยังมีการลักลอบมาตามแนวชายแดนนะครับทั้งพื้นที่ธรรมชาติแล้วก็ แม่น้ำนะครับซึ่งยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ครับ
คือหมายถึงว่าเขามีการมาพักไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะคือปริมาณที่เขานำเข้ามาเนี่ยค่ะตอนนี้ คือมันมีแหล่งพักยาใช่ไหมคะ
เป็น เรื่องที่ขบวนการนี้ ทำอยู่เป็นปกติครับ นำเข้ามา ก็ลำเลียงเลย แล้วก็มีการนำเข้ามาแล้วก็หาแหล่งพัก แล้วให้บุคคลที่ว่าจ้างแล้วไม่รู้จักกันเนี่ยมารับยา บางคนก็ไม่รู้ว่านี่คือยาเสพติดแล้วก็ขับรถไปก็มี นะครับขับรถไปส่งที่หมาย ก็ไม่รู้ว่าคือยาเสพติดนะครับ แต่ก็ถูกดำเนินคดีหมดรู้ไม่รู้โดนดำเนินคดีหมดนะครับเพราะว่าก็เป็นหน้าที่ของคนที่รับสินค้าว่าต้องดูว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอะไร ซึ่งจากการดำเนินคดีของเราเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่จะมีพฤติการไปรับยาเนี่ย จะต้องรู้ว่า รับจ้างขนของแล้วของในนั้นเป็นอะไรเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยต้องถูกกล่าวหา ทางอาญาด้วยไม่ใช่ว่า ได้เงินบางส่วนไปถึงก็ขับรถออกมาแล้วบอกไม่รู้ว่าเป็นยาเสพติดอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเป็น ของที่มีไว้ในความครอบครองแล้วเป็นการกระทำผิดกฎหมายไม่ได้ครับ ในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการลำเลียงหรือว่าการลักลอบเนี่ยทางกรมน.มีอะไรจะพูดกับพี่น้องสื่อมวลชนไหมครับ
ครับในส่วนของกรมนเองอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับเราไปสร้าง การ ความเข้าใจนะครับในเรื่องของการให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับทั้งพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ดำเนินการมาโดยต่อเนื่องให้เขาข้อมูลซึ่งถือว่าเป็นข่าวสารขั้นต้นนะครับนำมาซึ่งการขยายผลการจับกลุ่มจนถึงพื้นที่ตอนในในส่วนของหน่วยทหารเองเนี่ย การสกัดกั้นตามแนวชายแดนปัจจุบันเราก็ได้จัดตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้น ยาเสพติดนะครับชื่อย่อก็คือนปยส35แล้วก็24สกรีนตามพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้งหมดนะครับแต่ก็เนื่องจากว่าช่องทางธรรมชาติเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ต้องอาศัยอย่างที่ผมบอกว่าทุกช่องทางที่เราจะรับทราบข้อมูลเนี่ยอาศัยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เป็นหลักก่อนนะครับที่จะช่วยแจ้งนะครับในสายด่วนความมั่นคงของกมน.ที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือ1374นะครับแจ้งได้24ชั่วโมงนะครับได้ข่าวสารแล้วเราก็จะประสานงานกับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดำเนินการต่อไปครับ
คำถามที่ถามเดี๋ยวทางปปส. จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ครับก็เรียนท่านรองผบ.ตร.นะครับ จริงๆแล้วในส่วนของการลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะครับยืนยันได้ทั้งหมดเลยว่ายาเสพติดที่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยเนี่ย มีแหล่งผลิตในประเทศเพื่อนบ้านครับเราไม่มีแหล่งผลิตอยู่แล้วก็ลำเลียงเข้ามาตามแนวชายแดนภาคเหนือแนวชายแดนภาคอีสานตามเส้นทางลำแม่น้ำโขง และก็เข้ามาพักคอยในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลก่อนที่จะกระจายไปยังผู้เสพหรือว่าแหล่งแพร่ระบาดนะครับแต่ทั้งนี้สำนักงานปปส.เนี่ยได้ให้ความสำคัญโดยการเรามีสายด่วน 1386 เพื่อให้พี่น้องประชาชนแจ้งมา ถ้าข้างบ้านของท่านมีผู้เสพหรือมีผู้ค้าที่ท่านคิดว่า มีการขายยาเสพติดอยู่ในหมู่บ้านชุมชนนะครับสามารถแจ้งมาตามสายด่วน 1386 ได้เลยครับขอบคุณครับ
ฐานะผอ.ศูนย์ยาเสพติดของตล.เรายืนยันว่าเจ้าที่ของรัฐมีความมุ่งมั่นและพยายาม ที่จะทั้งป้องกันและก็ปราบปรามอย่างจริงจังนะครับ ผมคิดว่าคนที่ ลักลอบนำยาเสพติด เขามีความพยายาม นะครับความพยายามก็จะทำทุกอย่าง ที่จะให้สินค้าของตัวเองเนี่ย สามารถที่จะนำมาขายได้ แต่สินค้านั้นมันเป็นยาเสพติด ที่นำภัยพิบัติมาสู่พี่น้องประชาชน เราอาจจะมองว่า ทำไมจับแต่ละครั้ง มันก็ยังมีอยู่ทำไมมันเยอะจัง เมื่อกี้ผมได้เรียนแล้วนะว่า ผมมั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่นและเดินหน้าในเรื่องของผู้ค้ารายย่อย จะเป็นการตัด supply รายย่อย supply รายใหญ่มีความพยายามแค่ไหนนะครับก็เป็นความตั้งใจ ของเจ้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจฝ่ายปกครองและปปส.ที่เราจะทลายและจับกุม พยายามแค่ไหนเราก็มีความพยายามที่จะสืบสวนและจับนะครับ แต่ผู้ค้ารายย่อยคือกุญแจสำคัญ ที่ คุณพยายามอยากจะขาย แต่จะไม่มีคนเอายาไปขาย มันก็จะเป็นของที่ไม่มี มูลค่าแล้วก็ ความต้องการอีกต่อไป ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ ผมเชื่อว่า เจ้าที่รัฐมีความตั้งใจ แต่ในเรื่องที่มีคนสงสัย แล้วก็มีความคิดว่าเอายามาวนแถลงกันไหม เราไม่มีความจำเป็นต้องทำเช่นนั้น เราไม่ว่ากันครับ เป็นความคิดที่อาจจะคิดได้ แต่ว่า ในเรื่องยาเนี่ย ทั้งรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรี ปปส. มีความ ตั้งใจถึงขนาดว่า เราจะ ตรวจจับยึดแล้วทำลายให้เร็วที่สุดอย่างไร ซึ่งขณะนี้ก็มีการแก้ระเบียบเป็นที่เรียบร้อย พิสูจน์ทราบได้ไม่ต้องรอผลศาลสั่ง ทำลายเลย แล้วมีการทำลายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผมเองก็ทราบว่าปปส.ก็เป็นหน่วยที่มีหน้าที่ตรงนี้โดยตรง แล้วก็พยายามทำลาย ดังนั้นเมื่อมีการทำลายทำลายทำลาย เราจะเอามาหมุนแถลงเนี่ย ผมว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่มันไม่ใช่แน่นอนนะครับ ยืนยันว่าไม่จริงครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้ใช่ไหมคะสมมุติเรายึดมาได้อย่างเงี้ยเราต้อง นำไปคือรีบส่งไปหน่วยงานที่ตรวจเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมให้ปปส.อธิบายให้ฟัง จากนั้นเดี๋ยวท่านผู้ช่วยสำราญจะเสริมอีกนิดนึงครับ
ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับผมยืนยัน 100% เลยครับว่ายาเสพติดที่เราจับกุมได้แบบนี้ครับจะมีกระบวนขั้นตอนในการส่งสถานตรวจพิสูจน์อย่างเข้มงวดมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบช.ปส.จับเนี่ยไปส่งที่สถานตรวจพิสูจน์ของสำนักงานปปส.ซึ่งอยู่ที่ทุ่งสองห้องนะครับ สองหน่วยนี้แยกกันอยู่แล้วหน่วยจับคือหน่วยหนึ่งหน่วยที่ตรวจเขาคืออีกหน่วยหนึ่งแล้วก็มีหน้าที่เก็บรักษาที่สำนักงานปปส.เรามีห้องมั่นคงสำหรับเก็บยาเสพติดโดยห้องนี้นะครับมีคณะกรรมการถือกุญแจ3คน ซึ่งอยู่ต่างหน่วยกันเลยครับดังนั้นยืนยันได้ 100% เลยว่ายาเสพติดที่จับกุมมาได้เนี่ยครับจะมีการเผาทำลายทั้งหมด และก็ในสถานตรวจพิสูจน์ของทุกหน่วยครับไม่ว่าจะเป็นของปถ.ของตำรวจหรือว่าของ สถานวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมครับก็มีการดำเนินการอย่างเข้มงวดตลอดครับในระยะหลังเนี่ยมีการทำลายบ่อยขึ้นครับล่าสุดเราเพิ่งเผาไปที่บริษัทอัคคีปราการที่สมุทรปราการนะครับซึ่งต่อไปก็จะมีการเผาอยู่เรื่อยๆเนื่องจากว่าประมวลกฎหมายยาเสพติดใหม่เนี่ย เมื่อมีการตรวจพิสูจน์แล้วสามารถเอาไปเผาทำลายได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดเดียวครับเพื่อให้เรื่องนี้จบเลยครับ ก็คือ ทุกครั้งที่มีการจับกลุ่ม เรามีตัวผู้ต้องหาเกือบทุกครั้งครับ ทุกครั้งที่มีการตรวจยึดยาเสพติดได้ แม้แต่ขับรถไปฟั่มเหลือยาแล้วตัวหนี ท่านผอ.ศูนย์ก็ไลน์มาสอบถามผม ว่าจะสามารถติดตามขยายผลได้ไหมก็สามารถจับกุมตัวได้หมด แม้จะหนีไป ทางใต้ทาง ประเทศมาเลก็มีการประสานงานนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจับกุมมีตัวผู้ต้องหาหมดเลยครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมีการขยายผล สุดท้ายท่านผอ.ศูนย์เน้นย้ำตลอดเลยว่าต้องให้มีการยึดทรัพย์ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ เป้าหมายตอนนี้ผมว่าน่าจะเกิน 10,000 ล้านไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ผมว่าเป็นสถิติที่เยอะที่สุดครับ ก็นำเรียนเรื่องนี้เพื่อให้จบประเด็นเลยครับ
ขอบคุณที่ถาม เป็นคำถามที่ดี เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในความสงสัยถึงแม้ว่าจะเป็นพลเรือนก็ตามเป็นพี่น้องสื่อมวลชนก็ตามเป็นคำถามที่ดีครับ แล้วก็ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ถ้าจะนะครับมีพฤติการเช่นนั้นเนี่ย ที่จะหมุนเวียนเอายาเสพติดมาแถลงกันเนี่ย ผมคิดว่าหน้าต่างมีหูประตูมีปาก ถ้าพูดออกมาหรือว่ามีข่าวออกมา ผมว่าได้ไม่คุ้มเสีย